คนก็ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้น่ากลัวทีเดียวครับ
ที่มุมมองของท่านดีฮะมุมมองว่าเกี่ยวกับต่างประเทศ คือในสภาพสังคม สภาพประเทศชาติเป็นอย่างเนี้ยแล้วก็ผู้นำเออเอออาอาแบบเนี้ย ต่างประเทศทั้งหลายแหล่เนี่ยเขามองไงครับท่าน
ก็ฉกฉวยประโยชน์
อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ฉันจะทำไงกับประเทศไทยให้ได้ประโยชน์มากที่สุด
อืม
เป็นเราเป็นเขาก็ต้องคิดอย่างนี้แหละฮะ
ยิ่งผู้นำไม่ฉลาดยิ่งดีเลย
ยิ่งดียิ่งดีครับยิ่งดี
ยิ่งดีเลย
บรรดาที่ว่ามิตรประเทศเนี่ยนะ
<laughs> ยิ่งดีเลย
จะเรียกมิตรประเทศเหรอ เดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นมิตรเอาไว้ประเทศที่รู้จักกันเนี่ย
เออ
ไม่ใช่มิตรหรอกครับ
เออ
ทุกคนเห็นแก่ประโยชน์ของชาติมากกว่าเขาตั้งยายคริสติเคนนี่ขึ้นมาเพื่อประกบยิ่งลักษณ์
อืม อืม
เพื่อจะคอยดันคอยดึงคอยอะไรต่างๆคอยชักเพราะรู้แล้วว่ายิ่งลักษณ์ไม่มีอะไรหรอก
อืม
ก็เอาผู้หญิงเข้ามา รวมไว้เพื่อผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา อเมริกาก็จะเข้ามามีอิทธิพลมากขึ้นถ้ามีรัฐบาลบ้าๆบอๆแบบนี้เนี่ยก็จะมีอิทธิพลมากแล้วก็ใช้ไทยเป็นฐานแล้วก็เข้ากับประกาศตัว
ครับ
เข้าเป็นลูกน้องเขามากขึ้นมากขึ้น
ก็แสดงว่าสภาพปัจจุบันของไทยเนี่ยนอกจากจะทำให้มันเสื่อมต่ำลงไปแล้วเนี่ย
ครับ
อีกด้านหนึ่งทำให้ต่างชาติทั้งหลายแหล่
ครับ
ที่เป็นประเทศที่รู้จักกับเราเนี่ย
ครับครับ
ถือโอกาส ที่จะมาฉกฉวยผลประโยชน์แล้วก็
ใช่ครับเขาต้องคิดแล้วว่า
อืม
จะทำอะไรให้ได้มากที่สุด เก็บเกี่ยวหรือเข้ามามีอิทธิพลในเมืองไทยอะไรให้มากที่สุด
อืม
ที่รัฐบุคคลออกมาแล้วก็มีความเห็นว่าศาลกับ ทางกองทัพจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งเวลานี้เนี่ยอาจารย์เห็นว่าไง
เห็นด้วยครับเพราะว่ากองทัพไม่ใช่ ที่จริงส่วนหนึ่งมันขึ้นตามสายบัญชากับรัฐบาลจริงแต่กองทัพมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
กระทรวงเกษตรไม่ได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
อืม
กระทรวงทรัพยากรไม่เคยเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแต่กองทัพเขียนทหารมีหน้าที่ในการปกป้องการปกครองระบอบประชาธิปไตยภายใต้พระมหากษัตริย์รักษาความมั่นคงปราบปรามการจลาจล
อืม
และก็รักษาความมั่นคงแห่งชาติพวกนี้มันอยู่ในรัฐธรรมนูญอ่ะ มันมีความชอบธรรมพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทย แต่จะมีผู้นำกองทัพคนไหน
อืม
ที่คิดจะเล่นเพื่อประเทศชาติเพราะว่าเขาก็คงกลัว เรื่องอนาคตของตนเองเหมือนกันนะครับยิ่งตุลานี่จะเกษียณหลายคน <laughs> นะครับก็คงต้อง แหมหลายเรื่องกันแต่ว่าถ้าเขาหลบอยู่หลังม่านของกฎหมายเนี่ยไม่มีใครผิดประเทศพังก็ช่างมัน
ครับ อืม
ฉันก็ไม่มีความผิด ง่ายกว่า
ตกลงสังคมไทยเป็นสังคมที่อ่อนแอมาก
ครับ
กับเรื่องเหล่านี้
ครับ
และไม่มีใครกล้าที่จะออกมาบอกว่าต้องจบแล้วแล้วก็ต้องเดินหน้าไม่มี
ครับน่ากลัว ระบบตุลาการก็มีขีดจำกัดในตัวเอง
ครับ
จะเห็นได้ว่าถ้าผู้พิพากษาลงมา แสดงความเห็นมากมายก็จะถูกไอ้ฝ่ายทักษิณเนี่ยมัน ดิสเครดิตมันทำลายความเชื่อมั่นไปวันนี้เห็นไม่เลือกฝ่าย
ครับ
แต่ที่จริงศาลก็ต้องเลือกความถูกต้องใช่ไหมครับว่าอะไรควรไม่ควร
อืม ความถูกต้อง
อย่างน้อยตอนนี้ก็ M79 ขู่ไว้ก่อนศาล
ตกลงอาจารย์จะเปิดสายไหมครับหรือ
<laughs>
อะ
ครับ
ว่าจะ
ก็
ครับ
คือถ้าเกิดมีสายเข้ามาท่านก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับที่
เดี๋ยว
029602133 ถึง 34 นะครับ ส่วนในส่วนที่ยังรอสายท่านก็จะคุย
ไปเรื่อยๆ
ในประเด็นสำคัญ ที่คนอยากรู้มากว่าณชั่วโมงนี้ สุดท้ายทางออกจริงๆมันคืออะไร ถ้ามองจากความมั่นคงที่มองว่าตกลงสภาความมั่นคงวันนี้ไม่ให้คำตอบกับสังคมแล้ว
อืม
กลายเป็นกระบอกเสียงรัฐบาลรักษาการไปแล้ว
กลายเป็นโฆษกครับเป็นโฆษกเพราะว่าผมคุยกับเพื่อนๆในหน่วยงานนี้เขาก็
ครับ
เสียดายเพราะว่าหน่วยงานสภาความมั่นคงเป็นหน่วยงานที่ ได้รับความเชื่อถือแล้ว มีคนศรัทธามีความขลังอยู่ในตัว
ครับ
เพราะว่าในอดีตเลขาธิการสมช.จะเป็นผู้ใหญ่ผู้อาวุโส พูดไม่มากเพราะว่าไม่มีหน้าที่ในการพูด เป็นหน้าที่ในการให้ข้อเสนอแนะรัฐบาล แต่เลขาคนปัจจุบันเนี่ยอาวุโสน้อย แล้วเป็นรองสผสรส
ครับ
แต่ทำหน้าที่เหมือนโฆษกรัฐบาล
พูดจังเลย
พูดทุกเรื่อง
<chuckles>
แม้แต่เรื่องระเบิดไอ้พวกนี้มันไม่ใช่เรื่องของงานสภาความมั่นคงสภาความมั่นคงทำงานระดับยุทธศาสตร์
ครับ
จะไม่มาพูดระดับยิบย่อยเขาก็เล่นหมดเพราะเขาไม่รู้จะเล่นระดับยุทธศาสตร์ยังไง
ครับ
ผมไม่ทราบผมก็เดาเอานะฮะก็เคยเห็นเขา
ครับ
ตั้งแต่เขาเป็นพันเอก
ครับ มีสายใช่ไหมครับ ครับครับสายแรกครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่าน ผู้อำนวยการ ท่านทั้งสามที่ดำเนินรายการนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
คือ ไม่อยากเชื่อนะคะว่าเมืองไทยจะสิ้นคนดีจะสิ้นคนกล้า
ครับ
โดยเฉพาะพวกที่เป็นทหารทั้งหลายเนี่ย พวกนี้จะต้องมีดาวสามคือ เป็นดาวสงครามที่เด่นมาก ยังหวังนะคะว่าจะมีคนกล้า ถ้าระดับสูงๆไม่กล้าก็ถอยไปสิคะ ให้คนที่เขากล้าทำสิคะ
อืม อืม
เหมือนหลวงพ่อพุทธอิสระทำไมท่านยังกล้านะคะ ถ้าไม่กล้าก็ กลับไปเหมือนเดิมคือ
ท่านเป็นนักบวชด้วยซ้ำใช่ไหมครับ <laughs> ท่านเป็นนักบวชด้วยซ้ำ
ค่ะ ให้ ใช่ควร ท่านเป็นนักบวชที่สุดยอดมาก
ครับ
แต่ว่าคนมันก็ เสื่อมถอยเร็วลงกันไปเยอะจน กลัวไปหมด ก็คงต้องให้ท่านเทศบ่อยๆอะค่ะ
ครับ
เพราะว่า เราไม่เชื่อนะคะว่าทั้ง60กว่าล้านประเทศของเราเนี่ย จะสิ้นคนดีแล้วจริงๆนะคะ
ครับ
ยังไง อยากให้ คนที่กล้าออกมาเถอะค่ะ ออกมาทำเพื่อชาติ มันไม่ได้ร้ายแรงมากมายนักหรอกค่ะ เพราะว่า ถ้าเรากลัวกันหมดเนี่ย เราคงต้องขุดรูอยู่กันทั้งประเทศแหละค่ะ ค่ะขอแสดงความคิดเห็นค่ะ
ครับขอบคุณคือแสดงว่านอกจากดีแล้วต้องกล้า
ครับ ครับ
ณปัจจุบันนี้ที่ท่าน เสนอมาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับสายต่อไปใช่ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับท่าน
ครับเชิญครับ
เมื่อกี้ผมฟังท่านกำนันพูดก็ชัดเจนดีนะ อันนี้ผมก็มานั่งวิเคราะห์อีกทีนึงว่า ก็ขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรไม่มีแปรแล้ว เพราะคนทำหน้าที่ก็ไม่ทำหน้าที่จริงๆอะตำรวจไม่จับเนี่ยคนที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพก็ไม่จับ คนที่ฆ่าผู้ชุมนุมไม่ว่า ในรามหรือตามถนนหนทางเนี่ยตำรวจก็ไม่ทำหน้าที่แล้ว ไอ้เหี้ยชัดเจนแล้ว อันนี้ที่ภาพที่เห็นคือขณะนี้ไอ้เมื่อวานไอ้รัฐมนตรีต้องวิ่ง หนีประชาชน
<laughs> กิตติรัตน์ใช่ไหมครับ
ฮะแล้ววันนี้ก็ไอ้
หางจุกตูดเลย
เอานี้ไอ้น้องเขยเราเงินไปฝากออมสินก็วิ่ง
<laughs> ครับ
หนีไอ้มันก็ดีนะนี่เขาเรียกมันเริ่มเอาเงินออกมาละเงินที่มันโกงมาเนี่ยเอามาฝากธนาคารออมสินนะมันก็โดนประชาชนขับไล่ขว้างปาละผมคิดว่าต่อไปเนี่ยมันเหมือนกับเวรกรรม
แหวกมวลชนครับ
บ้านเมืองก็คือการผมฟังเด็กมาดูมันเจอมันจัดการเลยผมฟังพวกเด็กที่เขามีความคิดนะเขาไม่ได้ใช้อารมณ์นะเพราะมันไร้กฎหมายไงบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปร ผมดูแล้วมันต้องปฏิรูปทั้งหมดแล้วบ้านเมืองมันไม่ใช่เฉพาะสองอำนาจหรืออะไรมันไม่ใช่เกี่ยวกับนั่นละทั้งองค์กรอิสระทั้งอะไรทุกอย่างหมดบ้านเมืองมันถึงขั้นที่ว่าไร้ขื่อไร้แปรเนี่ยมันเหมือนกับมันล้มเหลวไปหมดแล้วถ้ายิ่งช้านะที่เขาบอกถ้ายิ่ง ให้นายกคนนี้อยู่นะเราชุมนุมมา3 เดือนหรือ4 เดือนเสียหายเท่าไหร่นะยังไม่เท่ากับยายนี่อยู่อีกวันนึงอีก
อืม
ทั้งเดือนเดือนอยู่เนี่ยยังไม่เท่ากับให้มันอยู่ค้างอีกวันหนึ่งเลย
อืม
ยิ่งเสียหายยิ่งมากผมคิดแล้วถ้ากำลังทำถูกก็ใช้ระบบไล่ล่าเนี่ย เรามองมันอาจจะผิวเผินดูเป็นคำที่รุนแรงหรืออะไรนะแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องมีตัวนี้ขึ้นมาเพราะบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรมันก็ต้องใช้อำนาจแค่ว่า อำนาจไม่ใช่เถื่อนนะเขาเรียกกำหนดกฎหมายอะไร กฎหมายที่ไม่ต้องมีคนรับรองอ่ะ มันก็ไม่ใช่เถื่อนนะมันถูกต้องนะ เหมือนกับไม่ใช่เผด็จการที่ชั่วร้าย เป็นอำนาจหนึ่งที่ขณะนี้มาอยู่กับประชาชนแน่ชัดแล้ว เหมือนกับศาลเตี้ยหรือไม่มันจะเหนือกว่าศาลเตี้ยแต่เป็นอำนาจที่ผมก็พูดไม่ถูกนะแต่เป็นอำนาจที่บริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดขณะที่บ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปรการไล่ล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเลยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนี่ท่านก็เห็นความวิกฤต และวิกฤตเราจะต้องมีอำนาจพิเศษอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
ครับ ที่คำว่าไล่ล่านี่มันจะแปลดูภาษาแล้วมันดูเหมือนว่าจะน่ากลัวใช่ไหม
แหมฟังดูดูเลย ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อยากจะถามท่านดรอนุชาติบุญนาคนะครับ
ครับ ครับ
ว่าประเทศอเมริกาเนี่ยมันมีประชาธิปไตยจริงเลย
ครับ
คือเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยอเมริกาเขาก็มีปัญหาเรื่อง ประชาธิปไตยเหมือนกัน อะไรทำนองเนี้ยคือมองแล้วหมายถึงว่าเราไปมองว่าอเมริกามีประชาธิปไตยผมว่าประชาชนที่อเมริกาเขาก็เหมือนประเทศเราอ่ะคือก็เรียกร้องหาประชาธิปไตย คือทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายกลุ่ม Occupy Wall Street และกลุ่ม Tea Party Tea Party เรียกร้องเสรีภาพแต่ Occupy Wall Street เรียกร้องประชาธิปไตย
อืมครับ
คือตรงเนี้ยเราอยากให้คนไทยมองประชาธิปไตยให้ออกประชาธิปไตยมันก็ยังไม่มี อเมริกามันก็ยังไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริง
ครับ
อยากทราบความเห็นจากดร.อนุชาตินะครับว่า อเมริกาเนี่ยมันมีประชาธิปไตยจริงเลยแล้วมันเพิ่งเกิดไม่ใช่หรือประเทศเนี้ย
เป็นประชาธิปไตยจริงไหม ครับ
ครับถ้าเช็คดีแล้วเข้าไปดูใน
ขอบคุณครับ
YouTube มันจะมีคนเถียงเรื่องประชาธิปไตยกันมากแล้วเขาก็บอกว่าการเลือกตั้งไม่ให้คำตอบเหมือนเราเปรียบเลยผมก็งงว่าคนไทยไปโง่คิดว่าอเมริกามีประชาธิปไตย
ครับ
คนเขาเองเขาก็โดนกดขี่เหมือนกัน
ครับครับ
ครับก็อยากถามความเห็นของดร.อนุชาติบุญนาค
ครับ เจาะจงเลยครับ
ขอบคุณครับ
วิเคราะห์เรื่องอเมริกาให้ฟังนะครับ
<laughs> ขอบคุณนะขอบคุณ
<laughs> พอดีผม
<laughs>
ขอบคุณครับ ผมคิดอย่างนี้ครับไอ้วิธีคิดทางการเมืองเนี่ยมันไม่มีอะไรลงตัวหรอก กลุ่มคนที่รักประชาธิปไตย อย่างกรณีของ เพลโตและอริสโตเติล จะเห็นได้ชัดเลยนะอริสโตเติล ก็ไม่ได้ศรัทธาประชาธิปไตยท่านบอกว่าการปกครองที่ดีที่สุดก็คือการปกครองแบบอภิชนาธิปไตย aristocracy ประชาธิปไตยคือการปกครองของคนหมู่มากใช่ไหมเสียงคนหมู่มากไปแต่อภิชนาธิปไตยไม่ใช่อภิชนาธิปไตยที่อริสโตเติลเห็นว่าดีที่สุดนั้น หมายถึงว่าการปกครองโดยคณะนักปราชญ์คนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ว่าคนทั้งหมด ก็คล้ายๆกับท่านพุทธทาสเคยกล่าวไว้ใช่ไหมฮะว่าประชาธิปไตยบ้าบอถ้าเป็นคนพื้นไม่ดีอะไรทำนองนี้ก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยเหมือนกัน
ครับครับ
aristocracy ก็เป็นสิ่งที่อริสโตเติลเจ้าของต้นตำรับสำนักคิดทางด้านการเมืองเนี่ยก็บอกไว้ก่อนแล้วนอกจากนั้นมันก็มาแตกเยอะแยะไอ้ socialism ก็มี utilitarianism ก็มีแม้แต่ลัทธิเผด็จการเนี่ยก็มีคนเลื่อมใส ยกตัวอย่างอย่างเยอรมันเนี่ยมีคนมีการตั้งข้อสังเกตว่าคนที่มีการศึกษาเนี่ยจะไม่ชอบเผด็จการแต่ในเยอรมันตรงกันข้าม เยอรมันคนมีการศึกษาแต่ชอบเผด็จการ
อืม
ตอนฮิตเลอร์ขึ้นมาได้ก็เพราะเหตุนี้มันสอดคล้องกับธรรมชาติของคนเยอรมัน แล้วก็มีการบอกว่าในอินเดียเนี่ยคนการศึกษาต่ำมากทำไมประชาธิปไตยไม่น่าเกิดได้ทำไมมันเติบโตก็เพราะมันมีบางอย่างสอดคล้องกันดังนั้นไอ้วิธีคิดทางการเมืองเนี่ยนะมันไม่มีที่ไหนหรอกครับที่ลงตัวทั้งประเทศชอบแบบเดียวกันหมดอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องมีขัดแย้งกันทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
ก็คงหมดเวลาพอดีเลยครับเชิญครับ
ขออนุญาต เสริมนิดได้ไหมนะครับ
ครับ
ครับครับ
คือ มีคำกล่าวว่าประชาธิปไตยนี่เป็นการปกครองที่เลวน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นหมายความว่าการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีข้อบกพร่อง ขอขยายความเสริมท่านเกี่ยวกับท่านพุทธทาสท่านพุทธทาสบอกว่าถ้าประชาธิปไตยเป็นของโจร หรือคนที่ไม่มีศีลธรรมแล้วจะเป็นการปกครองที่เลวร้ายที่สุด เพราะฉะนั้นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องอยู่บนพื้นฐานของคนที่มีศีลธรรม จึง
แสดงว่า
จะพอพัฒนาไปได้มิฉะนั้นเนี่ยจะกลายเป็นประชาธิปไตยท่านพุทธทาสใช้คำนี้
ชัดเจนเลยนะครับ
เชิญ
งั้นคนก็จะต้องเข้าถึงสัจธรรมความจริงข้อนี้ก่อนที่จะไปทำอะไรเข้าใจว่าความจริงคืออะไรก่อน
คือคุณภาพ คือคุณภาพของคน
ครับในแง่ของจิตสำนึกที่ดีที่จะทำเพื่อส่วนรวม
ใช่ใช่
ที่ถามอาจารย์ขอเวลาอาจารย์คำถามสุดท้ายที่จะถามอาจารย์ <laughs> ดร.นะครับก็คือ ถ้าวันนี้คนไทยบอกว่ามีโจทย์ว่าคนไทยต้องจัดการ 3-4 เรื่องนี้ คือจัดการรัฐบาลยิ่งลักษณ์รักษาการจัดการระบอบทักษิณจัดการตำรวจและกองกำลังหรือจัดการนปช.เสื้อแดงตกลงต้องจัดการอะไรก่อน
รัฐบาลนะ ถ้ารัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ดีแล้วไอ้ข้างล่างๆเนี่ยมันก็ ต้องตามมาเอง
ครับ
ใช่ไหมถ้าเราหัวดีหางก็ไปทางที่ดี
ครับ
ถ้าเรามัวไปจับหางแต่หัวมันยังไม่ดีอยู่มันพุ่งไปในทางลงเหวเนี่ยมันก็ยังลงอยู่ดีครับ
ครับถ้าบอกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์กับระบอบทักษิณเนี่ยถ้ามองลำดับหรือหน้าที่ที่สามารถทำและมันสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย อาจารย์มองว่าต้องรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก่อน ระบอบทักษิณเป็นองคาพยพหรือ
ถ้ามอง ใช่ครับใช่ถูกต้องครับและที่จริงๆก็ไอ้ตัวทักษิณนั่นแหละ <laughs> ตัวปัญหาของประเทศชาตินั่นแหละ
ครับครับคงมีเท่านี้ครับคืออาจารย์
ก็ชัดเจนชัดเจนนะครับ
ครับ ครับ
เป็นสรุปได้
ก็คิดว่ารายการ สำหรับวันนี้เรื่องสามัคคีประชาชนซึ่งอาจารย์มาช่วยดำเนินรายการผมเป็นผู้ร่วม <laughs> รายการ
ด้วยกัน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 เอง
และอาจารย์ก็เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องความมั่นคงก็จะเห็นว่าทางออกประเทศไทยเวลานี้ถ้าพูดถึงการเจรจาคงไม่ใช่ ใช่ไหมครับ
การเจรจารัฐบาลก็คงจะยื้อครับเขาคงเจรจาหรอกเพื่อสร้างความชอบธรรมดูภาพที่ดีแต่คงจะไปหวังอะไรไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องพุ่งเป้าไปเรื่องของการจัดการกับระบอบยิ่งลักษณ์รักษาการให้จบ ถ้าไม่จบปัญหาอื่นก็จบไม่ได้นะครับ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณอาจารย์ขอบคุณผู้ทรงคุณวุฒิขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ